มาใกล้ๆมาใกล้นิดหนึ่งเพื่อนๆจะได้เห็น เดี๋ยวขยับไปตรงนี้ด้วยนะ เริ่มยัง โอเคนะไม่เป็นไรเดี๋ยวครูตัดออกทีหลังนะครับทีนี้เดี๋ยว เรามาดูนะครับวิธีการ เขียนโปรแกรมวัฏจักรในการปาดหน้านะครับดูที่ชิ้นงานหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องมือตัดนะครับเป็นมีดกลึงของเราเนี่ยเราใช้เป็นหมายเลข2นะครับตอนนี้ชิ้นงานของเราเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางความตัวนอกสุดเนี่ย คือ52มิลลิเมตรนะครับส่วนชิ้นงานเราเนี่ยความยาวเนี่ยอยู่ที่47มิลลิเมตรนะเราจะปาดหน้าออกนะครับด้านนี้2มิลลิเมตรแล้วก็พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ2มิลลิเมตรตอนนี้เนี่ยนะครับชิ้นงานของเราเนี่ยผิวมันไม่เรียบนะครับผิวไม่เรียบแต่เราตั้ง ความ ตั้งผิวหน้ามีดตอนนี้นะครับ Z0 เนี่ยอยู่ที่ผิวนอกสุด นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะปาดเข้าไปให้เรียบนะครับ2มิลลิเมตร โดยการปาดนะครับให้หัวจับ spindle ของเราเนี่ยหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็คือหมุนไปด้านฝั่งด้านนู้นนะครับนะหมุนไปฝั่งด้านนู้นหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ โดยมีดของเราเนี่ยจะอยู่ด้านนู้นนะครับ ปาดเข้าไปนะครับในนี้การปาดเนี่ย นะครับเนื่องจากเป็นการปาดหน้าเราก็จะกินนะครับจากข้างนอกเข้ามาข้างในแล้วถอยออกนะครับกลับไปข้างนอกนะครับแล้วก็เข้ามาข้างในแล้วก็ถอยออกนะครับโดยจะกินครั้งละ 0.2 นะครับเพราะฉะนั้น 0.2 เนี่ยโปรแกรมวัฏจักรจะคำนวณให้เราเลยนะครับทีนี้มาดูโค้ดการเขียน นะครับ โค้ดการเขียนนะครับบรรทัดแรกนะครับให้เราสร้างโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ให้เราสร้างโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ นักเรียนก็ไปที่คำว่าไฟล์นะครับ new file นะครับจากนั้นสร้างโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ อาจจะพิมพ์โปรแกรมของเลขที่ตัวเองนะครับขึ้นมาอย่างของคุณครูนะครับตัวอย่างก็คือโปรแกรมที่ 0002 นะครับคุณครูก็กด enter เข้าไป ทีนี้โปรแกรม 002 ของครูเนี่ย มันมีโปรแกรมเดิมของครูอยู่แล้วนะครับซึ่งครูสร้างไว้เมื่อกี้นี้นะครับอันดับแรกที่นักเรียนจะต้องสร้างขึ้นมาก็คือบรรทัดนะครับพิมพ์เข้าไปก็คือ n1 นะครับจากนั้น นะครับเราจะเลือกใช้ tool หมายเลข2ก็คือ T 0202นะครับมองเห็นไหมครับ เห็นตัวหนังสือไหม เอาให้เห็นตัวหนังสือขยับมาตรงๆนะครับ T 0202นะครับก็คือเราจะใช้ตัวเครื่องมือตัดนะครับหมายเลข2นะครับแล้วก็จุดอ้างอิงของชิ้นงานที่เราไปเซตก่อนเมื่อกี้นี้นะครับ นะ02นะครับโอเคนะครับบรรทัดต่อมานะครับเราก็จะเลือกนะครับเป็นการกำหนด นะครับการกำหนดความเร็วรอบคงที่นะครับก็คือ G97 นะครับแล้วก็ตามด้วย M04 ก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับที่ความเร็วรอบ700รอบต่อนาที นะครับบรรทัดต่อมานะครับเราจะเปิดน้ำหล่อเย็นนะครับ M08 นะครับแล้วก็จะเลื่อนนะครับป้อมมีดให้ห่างจากชิ้นงาน1มิลลิเมตรนะครับในแนวแกน x แล้วก็ห่างจากชิ้นงานนะครับในแนวแกน z เนี่ย2มิลลิเมตรก็คือ เดินเต็ม speed เลยด้วยความเร็วสูงสุดของเครื่องนะครับ อยู่นอกชิ้นงานก่อนนะครับ อยู่นอกชิ้นงานก่อนก็คือยังไม่สัมผัสกับชิ้นงาน ต่อมาเราเข้าสู่นะครับ การเขียนโปรแกรมแบบวัฏจักร ก็คือเราจะใช้วัฏจักรการปาดหน้าก็คือ G74 นะครับ W 0.2 W ตัวนี้ก็คือการกินนะครับในแนวแกน x นะครับครั้งละ 0.2 R 0.2 ก็คือกินในแนวแกน Z นะครับ ไว้ที่ 0.2 นะครับ ตัว H เนี่ยก็คือวิธีการกินนะครับ เราก็กำหนดเป็น H 0นะครับโดยการกินครั้งละ 0.2 0.2 นะครับ H 0 นะครับ ต่อไป G 74 นะครับ อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ G 4 P 10 Q 20นะครับ อันนี้มันจะมาคู่กันนะครับ P กับ Q จะมาคู่กัน ให้พิมพ์ต่อเลย P ก็คือการเริ่มต้นของบรรทัด P 10 N จะต้อง 10 นะครับ Q คือบรรทัดสุดท้ายนะครับ Q 20 นะครับ Q ก็จะเป็น N นะครับ บรรทัดสุดท้ายคือ N 20 นะครับ P กับ Q จะมาคู่กันนะครับ P 10 N 20 Q 20 P 10 N 10 Q 20 N 20 นะครับ บรรทัดเริ่มต้นแล้วก็บรรทัดสุดท้ายของวัฏจักรนะครับ ต่อไป U กับ W ก็คือการเผื่อนะครับไว้เก็บละเอียดนะครับแนวแกน x และแกน z ก็ข้างละ 0.1 0.1 นะครับ ต่อไปคือ f อัตราป้อนนะครับ 0.1 นะครับ ต่อมาเริ่มต้นนะครับวัฏจักร n 1 0นะครับ g 0 0 z -2 ก็คือความลึกทั้งหมด นะครับ ความลึกทั้งหมดเนี่ยที่เราจะ ตัดเฉือนก็คือลบลงไป 2 มิลนะครับ เมื่อกี้ที่เรากำหนดเงื่อนไขไว้ ต่อไป G 0 1นะครับ เริ่มต้นการ ใช้วัฏจักรการปอกที่ผิวนอกสุดก็คือที่ 52 นะครับ ตรงนี้ 52 ด้านบนตรงนี้ก็ 52 ด้วยนะครับ ตามขนาดของชิ้นงาน ต่อไปกินลึกลงไปทั้งหมดก็คือ z ลบ2มิลลิเมตรนะครับ z ลบ2มิลลิเมตรนะครับ กินลึกลงไป 2มิลลิเมตรเสร็จแล้ว กินเข้าไปหาตำแหน่ง0ก็คือ x x 0นะครับ วิ่งเข้าไปหา0ปอกเข้าไปเสร็จนะครับ แล้วจากนั้นบรรทัดสุดท้ายคือ n 20นะครับ n 20ก็คือตำแหน่งสุดท้ายในการกินนะครับ ก็คือ x 0นะครับ z อยู่เหนือชิ้นงาน อยู่ห่างจากชิ้นงาน 2มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นก็จะเป็นการ บรรทัดปิดโปรแกรมก็คือ M09 M05 แล้วก็ M30 นะครับ เมื่อเขียนอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเรามาจำลองนะครับก็คือ simulate นะครับพอกด simulate เสร็จนะครับ จะปรากฏเป็นเส้น นะครับเส้นทางการเดินอย่างนี้ให้นะครับเราก็ลอง step ดูนะครับนะ กดเข้าไปนะครับนะ ก็จะปรากฏเป็นเส้น นะครับการปาดหน้าเส้นละ 0.2 นะครับ ตัวนี้คือปาดเข้าไปในเนื้องานเนี่ยครั้งละ 0.2 0.2 0.2 นะครับทั้งหมดเลย นะครับ โอเคนะครับ พอเราปาดหน้าเสร็จอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับให้เรากดออก นะครับกดจำลองเสร็จแล้วกดออกนะครับเริ่มต้นการสตาร์ทโปรแกรมนะครับเริ่มต้นการสตาร์ทโปรแกรมหนึ่งนะครับสวมแว่นตา นะครับเตรียมทำงานนะครับสวมแว่นตา นะครับ สวมแว่นตา นะครับปรับมาที่โหมด auto นะครับ spindle นะครับใช้ 100% นะครับอัตราป้อนใช้ 100% นะครับส่วนความเร็วนะครับตรงนี้ใช้คูณ 10 นะครับ ให้ใช้แบบ run แบบ single block ก่อน นะครับ จากนั้นเมื่อพร้อมแล้วนะครับ ปิดประตูนะครับปิดประตู นะครับจากนั้นนะครับกดสตาร์ทการ run แบบ single block ก็คือจะ run ทีละ1บรรทัดนะครับกดสตาร์ททีละ1บรรทัด กด single block ค้างไว้นะครับให้มีไฟติดนะครับจากนั้นกดสตาร์ท1ครั้งปุ๊บ ไฟแดงไฟเขียวขึ้นติดนะครับไฟแดงนะครับ แสดงว่าการทำงานบรรทัดแรกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับไฟแดงขึ้นติด ก็เป็นการทำงานบรรทัดที่2นะครับก็คือตอนนี้เครื่องรู้แล้วว่าเราใช้ tool หมายเลข 02 นะครับจุดอ้างอิงที่ 02 นะครับ กดอีกบรรทัดหนึ่ง นะครับตอนนี้นะครับใช้ความเร็วรอบคงที่ นะครับเปิดหัว spindle หมุนทวนเข็มนาฬิกาความเร็วรอบ700รอบต่อนาทีนะครับอย่าลืมปรับมาที่100นะครับ700รอบต่อนาที จากนั้นนะครับกดอีกหนึ่งบรรทัด เริ่มการเปิดน้ำหล่อเย็น นะครับเมื่อเปิดน้ำหล่อเย็นเสร็จแล้วเราไม่เห็นชิ้นงานนะครับเราก็สามารถปิดได้ปิดก๊อกน้ำหล่อเย็น นะครับ จากนั้น นะครับ ตัว ป้อมมีดนะครับก็จะเคลื่อนที่เข้าหาชิ้นงานที่ x 52 z บวก2นะครับกดอีกครั้งหนึ่ง นะครับเคลื่อนที่แล้วนะครับเคลื่อนที่แล้วเราสังเกตตรงไหนว่าเคลื่อนที่แล้วเรามาดูที่ตัวนี้นะครับมอนิเตอร์ นะครับมอนิเตอร์ตอนนี้ absolute ของเราเห็นไหมครับ x นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้คือ x 52 z 2นะครับตามบรรทัดนี้เลยเห็นไหมครับ x 52 z 2นะครับ บรรทัดนี้ตรงกันตัวนี้ตรงกันนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเริ่มเข้าสู่วัฏจักร การปาดหน้านะครับเมื่อเข้าสู่วัฏจักรการปาดหน้านี่ตรวจสอบแล้วเบื้องต้นถูกต้องแล้ว นะครับชิ้นงาน กับตัวมีดอยู่ห่างกันนะครับ อย่างนี้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด single block ออกนะครับ กด single block ออกอย่างนี้นะครับ จากนั้นเรากด สตาร์ทได้เลยนะครับ ดูที่ชิ้นงานนะครับ กดสตาร์ทได้เลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ตัดเฉือนชิ้นงานแล้วนะครับ สังเกตดูตรงไหนนะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ x เคลื่อนที่แล้วนะครับ แกน z อยู่ที่ 1.9 ก็คือเริ่มกินที่ผิวนอกสุด นะครับ 1.9 นะครับ เราสามารถทำให้เป็นกราฟได้ นะครับ เราจะเห็นวิธีการ ทำงาน นะครับของตัว มีดกลึงนะครับ นะ กดกราฟนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าอ๋อตอนนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ป้อมมีดเราก็จะเคลื่อนที่ถอยกลับ ปาดแล้วก็ถอยกลับ ปาดแล้วก็ถอยกลับ นะครับ เพราะเราตั้งไว้ปาดตั้งแต่2มิลลิเมตรขึ้นไป ปาดอยู่นอกชิ้นงานตั้งแต่2มิลลิเมตรขึ้นไป อันนี้คือขั้นตอนนะครับทั้งหมด นะครับ ที่เราทำการรันเครื่องโอเคครับมาใกล้ๆนะครับมาใกล้ๆเมื่อกี้นี้นะครับ ปรากฏว่าเวลาเราตัดกลึงชิ้นงานไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับกลึงชิ้นงานไปเสร็จปุ๊บตอนนี้ ดูที่ชิ้นงานเรานะครับ มันจะมีติ่ง นะมันจะมีติ่งตรงกลางนะครับ ติ่งตรงกลางเนื่องจากหนึ่ง เราเซตศูนย์อาจจะเป็นผิวดิบผิวงานดิบนะครับ เลยไม่ได้ศูนย์นะครับนี้เราปรับค่านะครับ เราจะปรับค่าตรงนี้นะครับนะ ตรงบรรทัดตรงนี้นะครับ จากเดิม ตรงนี้เป็น x 0นะครับนะ x 0ตอนนี้เราปรับให้เป็น x ลบ1นะครับ x ลบ1ก็คือให้กินเหนือ เลยจุดศูนย์ของชิ้นงานออกมานะครับ ฝั่งด้านลบ นะครับ กินเลยจากจุดศูนย์ชิ้นงานมาด้านลบ ให้ตัวปลายติ่งตรงเมื่อกี้เนี่ยหายไปนะครับ ทั้ง x ลบ1ตรงด้านนี้นะครับบนตรงนี้แล้วก็ในตัวบรรทัดสุดท้ายด้วยเป็น x ลบ1นะครับ เป็น x ลบ1นะครับโอเคนะครับ เพิ่มเติม